สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับช่อง Krunoy4289 Channel นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมา เยี่ยมชมนะครับ สวน ผลไม้นะครับ ผลไม้เพื่อสุขภาพอินทผลัมครับผม สิ่งที่ เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นต้นอินทผลัมนะครับ พันธุ์ บาฮีเนื้อเยื่อนะครับทานผลสดครับผม ก็ปีนี้ก็ ถือว่าให้ผลผลิตนะครับเป็นปีแรกอายุของต้นอยู่ที่2ปี11เดือนครับผม ให้ผลผลิตนะครับ จำนวนจันนะครับอยู่ที่15จัน นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ จันมีทั้งหมด2รุ่นนะครับ รุ่นที่เห็นอยู่นี่คือเป็นจันรุ่นที่2นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ทำการ จัดแต่งผลนะครับ ก็เป็นรุ่นที่2นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด3จันนะครับ ครับผม สำหรับ อินทผลัมนะครับต้นนี้ก็ นะครับ ให้ผลผลิตนะครับปีนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่า ให้ผลผลิตนะครับ ค่อนข้าง ที่จะมีลูกดกนะครับเยอะนะครับพอสมควรนะครับ15จัน นะครับ อันนี้ก็ได้ทดลองนะครับ ตัด จันนะครับให้ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ให้เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับผลปรากฏว่า นะครับ ผลของอินทผลัมเนี่ย ก็มีการ เติบโตนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ เกรดจัมโบ้ได้เลยนะครับก็มีต้นเดียวนี้ก็มีอยู่หลายเกรดนะครับ หลายเกรด สำหรับจันใหม่นี้ก็คือจะ ทดลองนะครับเอาไว้ เส้นนะครับไม่ตัดเส้นเลยนะครับแต่ว่าจะ แต่งนะครับผลให้ห่างนะครับผลให้ห่างเอาไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ของต้นนะครับผม สำหรับการดูแล นะครับการดูแลรักษา นะครับการบำรุง แน่นอนครับ ทางสวนได้มีการดูแล นะครับให้อาหารนะครับ กับอินทผลัมนะครับ หรือว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับคือจะให้ปุ๋ยนะครับฉีดพ่นทางใบ นะครับเดือนละ2ครั้งนะครับ เดือนละ2ครั้ง ส่วนทางดินก็ จะให้เดือนละ1ครั้งนะครับ เป็นทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ แต่ว่าก็เน้นเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับอินทรีย์เคมีเป็นหลักนะครับ เอาจันทร์สวยๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูนะครับวันนี้ ก็ ค่อนข้างดกเลยนะครับ สำหรับจันนี้ก็ได้ทำการผสมเกสรนะครับตั้งแต่วันที่4นะครับ4 กุมภา นะครับ ที่ผ่านมานี่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว2 เดือน 2 เดือนกับอีกประมาณ1 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์ ก็ประมาณ60 กว่าวันนะครับเกือบจะ70 วันแล้วนะครับ ผลผลิตนะครับผลของอินทผลัมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มานะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาชม นะครับ สวน จักรพรรดิอินทผลัมนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านสมุนนะครับตำบลซับไพวันอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ ถ้าหากว่า ผู้ชมนะครับหรือว่า FC ที่กำลังติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับสนใจอยากจะมาเรียนรู้นะครับการปลูกทำยังไงนะครับ หรือว่าอยากจะ ลองมาชิมนะครับที่สวนมาถ่ายรูปก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ สวนจะเปิดประมาณเดือน ต้นเดือน กรกฎาคมนะครับ ปีนี้ผลผลิตก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ยังไม่เต็มร้อย นะยังไม่ลงตัวนะครับ <coughs> สำหรับอินทผลัมนะครับก็ถือว่าเป็นพืชที่ มีสรรพคุณทางยานะครับหลายอย่างนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ สำหรับคนที่ <coughs> รักสุขภาพนะครับอยากจะลดน้ำหนักนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับเพราะว่า ผลของอินทผลัมเนี่ยจะให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง นะครับ ในกลุ่มของ คนอิสลามเนี่ยนะครับก็คือจะใช้ผลไม้ ก็เรียกเป็นผลไม้ของเทพเจ้านะครับทาน ในช่วงที่ ถือศีลอดนะครับเพราะว่าจะให้พลังงานสูง นะครับมากๆเลยนะครับ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปก็สามารถรับประทานได้นะครับเพราะว่า เป็นผลไม้ที่ มีประโยชน์นะครับ ต่อร่างกายนะครับหลายอย่างนะครับ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็สามารถที่จะทานได้ด้วยนะครับ ครับผม เพราะว่าในผลของอินทผลัมนะครับจะเป็น น้ำตาลเชิงเดี่ยวนะครับน้ำตาลเชิงเดี่ยวก็ไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับ ผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ สำหรับ คุณแม่นะครับที่มี ลูกน้อยนะครับ ลูกน้อยเพิ่งคลอดบุตรนะครับแต่ว่าอยากจะเพิ่มปริมาณของ น้ำนมนะครับก็สามารถทานได้นะครับ ครับผม อันนี้ก็มา พามาชมนะครับสวน จักรพรรดิอินทผลัมนะครับ ปีหน้านะครับ ผลผลิตน่าจะมากกว่านี้นะครับเป็นเกือบจะ2เท่าตัว นะครับ ก็ เห็นแล้วรู้สึกชื่นใจนะครับ เพราะว่าดูแลรักษามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ออกจากแคปซูล ตรงนี้เป็นบาฮีเหลืองนะครับ ทานผลสดนะครับ แลบคาราอิฟนะครับนำเข้าจาก ประเทศ UAE นะครับผม ปีนี้ก็ผลผลิตยังไม่เต็ม 100% นะครับปีหน้านะครับน่าจะเพิ่มปริมาณแล้วก็คุณภาพมากกว่านี้นะครับเอาไว้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับสวนจักรพรรดิวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ